โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP RANDOM อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผม map TUNG TUNG PRISON RUN Police Escape Obby นะครับผมชื่อยาวมาก <laughs> ซึ่งเจ้าตรงตงเนี่ยมันดังมากเลยนะทุกคนในประเทศแถบเพื่อนบ้านเรานะครับผมก็เลยมาลองเล่นดูนะฮะ <laughs> ผมว่ามันต้องสนุกแน่ๆเลยนะตรงๆนะฮะ ตรงๆดังมากเลยนะฮะเห็นไปวันไปทั่ว TikTok เลยนะฮะช่วงนี้ <laughs> โอเคซึ่งวันนี้ผมก็เปลี่ยนเสื้อผ้ามาด้วยนะครับเป็นชุด ออกงานสงกรานต์นะครับทุกคนเพราะว่า ประเทศเราก็ใกล้จะถึงไอ้นี่แล้วเนาะช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับผมเทศกาลสาดน้ำสนุกสนานนะฮะก็เลยเปลี่ยนชุด เพื่อเข้ากับเทศกาล <laughs> โอเคถ้างั้นเราก็ไปกันเลยนะฮะไหนดูซิตรงตรง Prison Run จะมีอะไรอะ โอ้ยตรงนี้เหยียบโดนแล้วเลือดลดนะฮะ เป็นแบบว่า บังคับโดนแล้วเนี่ยโอ้พื้นไฟไหม้ทุกคน อุ้ยถ้าเหยียบนานน่าจะ โดนไฟไหม้เท้าจนตายนะฮะ โอ้ตรงนี้มีเดินสลับซ้ายขวาซ้ายขวานะฮะ ไปกันเลยอยากเห็นเจ้าตรงตรงแล้วดูซิว่าเขาจะพูดเหมือนในไอ้นั่นไหมนะฮะที่มาร้องอะไรครับมาครับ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 แล้วก็ฮีสลัมยาง <laughs> พูดไหมไม่พูดเหรอ เขาไม่พูดไม่จานะฮะโทตรงๆที่ผมรู้จักเขาต้องพูดนี่อันนี้อะไรเก็บไดนาไมต์มานะฮะอ้าวตรงๆติดบั๊กนะฮะ <laughs> เอ้ยตรงๆติดบั๊กแล้ววาร์ปมานะฮะ เคยแล้วไดนาไมต์เอาไปทำอะไรอ๋อเอามาระเบิดนะฮะ ระเบิดทำไม ตูมเกิดอะไรขึ้น โอ้นี่มันแคทแนปนะฮะ แคทแนปหนีออกมานะฮะ โอเคเราเอาระเบิดมาระเบิดแคทแนปให้แคทแนปหนีออกมาแล้วแคทแนปขาหายไปไหนนะฮะมีแต่มือ <laughs> นั่นน่ะสิ แล้วตรงๆหายไปไหนเมื่อกี้ยังวิ่งไล่ผมอยู่เลยนะฮะหรือว่าเขาโดนระเบิด สะเก็ดระเบิด TNT กระเด็นตายไปแล้ว อาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้นะเนี่ย เปิดประตูเปิดออกดูนี่เป็นทาง อะไรเนี่ยทางใต้ดินหรือเปล่าไม่น่าใช่นะฮะมีรูปตรงๆด้วยฮะทุกคน มีรูปตรงๆอยู่ทุกที่เลย <laughs> เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูโอเคลงทางนี้นะฮะจึ๊บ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 อุ้ยเลือดเราไม่รีด้วยทุกคนผมเพิ่งเห็นนะฮะเห็นมุมขวาบนปะเลือดเราไม่รีนะครับอันนี้คือตอนที่ผมไปเดินเหยียบไอ้น้ำสีส้มๆเนาะ แล้วเลือดมันหายไปนะครับเลือดไม่รีไอ้ทางตรงนี้จะร่วงไหมไม่ร่วงเนาะ สบาย ดีงามดีงามไม่ร่วงตอนแรกผมนึกว่ามันจะร่วงนะฮะถ้าร่วงมันจะยากกว่านี้ <laughs> จริงนะฮะ เอาล่ะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ชั้นใต้ดินใช่ไหมเนี่ยนะชั้นลาวานะฮะเพราะว่ามีลาวาเต็มไปหมดเลยโอ้ ก้อนหินยักษ์นะฮะ ก้อนหินยักษ์สีฟ้ามันน่าจะร้อนน่าดูนะครับเพราะว่าสีฟ้ามัน ไฟสีฟ้ามันแรงกว่าไฟสีแดงเนาะใช่ไหมทุกคน เท่าที่ผมจำได้นะฮะ ใช่ตอนเราเปิดแก๊สไฟสีฟ้ามันก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆอยู่ตรงต้นไฟเนาะ แล้วพอไหลขึ้นมามันก็จะค่อยๆแดงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมทุกคนแล้วก็เป็นสีส้ม เพราะฉะนั้นแล้วสีฟ้าแรงสุด จริงๆก็อาจจะไม่ได้แรงสุดแต่ว่า แรงมากๆแรงกว่าสีแดงแล้วกันสีฟ้าไฟสีฟ้าใช่ไหมใช่ไหม นะฮะ เปิด โอ้ตรงๆอย่าทำไมนายไม่พูดทำไมนายไม่พูด <laughs> ตรงๆปกติต้องพูดแบบบ่นตลอดทางไม่ใช่หรอนะฮะ แล้วก็ตกท้ายด้วยคำพูดฮีสลัมยาง <laughs> ใช่ไหมเขาต้องพูดตรงตรงซ่าเฮอตรงตรงซ่าเฮอตรงตรงซ่าเฮอ เรื่อยๆเลยไม่ใช่หรอแต่นี้เขาไม่พูดนะฮะ จริงเขาแบบเงียบปิดนะฮะหรือว่าเป็นตรงตรง ที่แบบ ไม่ชอบพูดนะฮะตรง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 เวอร์ชั่นเก็บตัว <laughs> อันนี้น้ำอะไรน้ำวิ่งไวนะฮะ โอเคสวยวิ่งไว วิ่งวิ่งไป วิ่ง อย่างเดียว แม่ระวังตกนะทุกคนนะฮะ มันเพลินมากเลยถ้าเพลินเกินจะลืมกด spacebar จะตกได้โอ้มีของขวัญอยู่ทางซ้ายนะครับแต่ว่าเราออกมาแล้วพลังเราหายไปแล้วนะฮะ โธ่เอ๋ยเพิ่งเห็นของขวัญนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าในของขวัญมีอะไรใครที่มาเล่นต่อจากผมไปลองเดินไปดูให้ผมหน่อยนะว่า ในของขวัญมีอะไรนะฮะ <laughs> ผมพลาดไปแล้วเพราะผมกลับไปไม่ได้เพราะพลังการวิ่งไวผมหมดแล้วนะฮะ ตรงนี้วางบันไดนะฮะโอเค เปิดทาง แล้วก็กระโดดขึ้นไปโอเคสวย ฮึบฮึบ เอาละตรงนี้มีพัดลมนะฮะ พัดลม อันใหญ่มาก พัดลมใหญ่ขนาดนี้ลมต้องแรงมากแน่ๆนะฮะต้องเย็นสบายมากแน่ๆช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยทุกคนเพราะว่ามันจะเข้าสงกรานต์แล้วเนาะนะฮะ เทศกาลสงกรานต์เป็นเทศกาลที่มาพร้อมกับความร้อนนะฮะ <laughs> แต่ถึงจะร้อนแต่เมื่อโดนน้ำสาดเข้าไปมันก็จะเย็นชุ่มชื่นหัวใจ นะฮะใช่ไหม ใช่ใช่นะฮะ หมุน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  หมุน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 โอเคมีอีกอันนะฮะอยู่ทางขวามือ วิ่งไปหมุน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 กันต่อ โอเคหมุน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 สวย เอาละ ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปนะฮะ ตอนนี้ไม่มีควันแล้วนะฮะ มันคือควันใช่ไหมไม่ใช่ไอ้น้ำเนาะไอ้ควันสามอันนี้นะฮะ เพราะถ้ามันเป็นไอ้น้ำเราคงไม่ตาย <laughs> มันน่าจะเป็นควันอะไรสักอย่างที่ค่อนข้างร้ายแรงนะฮะที่แบบโดนทีเดียวตุยเลยใช่ เอาล่ะเราจะมาโผล่ที่ไหนกันละนี่โอ้ยเจอพัดลมอีกแล้วนะฮะ แต่เป็นพัดลมอันใหญ่กว่าเดิมอันใหญ่มากนะครับ ใหญ่จริงๆใหญ่เหลือเกิน อ่าฮะอ่าฮะ เซ็งจังเลยทุกคนตรงๆไม่พูดนะฮะถ้าตรงๆพูดนี่ผมน่าจะขำตลอดทางเวลาที่โดนตรงๆไล่ <laughs> นะฮะเพราะทุกครั้งที่เขาไล่เขาจะพูดตรงๆซ่าเฮ้อตรงๆซ่าเฮ้อแล้วก็อย่างนี้มันคำน้ำมันน้ำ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 อะไรสักอย่างแล้วก็ตรงๆซ่าเฮ้อแล้วก็ต่อด้วยฮีสลัมยาง <laughs> นะฮะ เดี๋ยวเอ้ยจระเข้นะครับจระเข้มันเกี่ยวกับตรงๆตรงไหนแนวจระเข้บินได้จระเข้เครื่องบินทุกคน <laughs> จระเข้มีปีกนะฮะ โอ้ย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  เครื่องบินจระเข้นะฮะ จระเข้เครื่องบิน <laughs> มันตามมาแล้วนะฮะ เฮ้ยอย่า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 โอเค <laughs> ผมเกือบโดนจระเข้เครื่องบินง่ำนะฮะ คือจระเข้ส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์บกแต่นี้จระเข้เป็น สัตว์มีปีกนะครับผมปีกเครื่องบินอันบักใหญ่ <laughs> วิ กิ้งกรุกรุกรุกอ้าวอุ้ยอันนี้ตัวอะไรอ่ะ ปลายักษ์ทุกคน โอ้ปลาปากอย่างใหญ่เลยนะฮะ มันคือปลาสายพันธุ์อะไรนี่นะฮะ ไม่น่าใช่เมกาโลดอนเมกาโลดอนมันตัวเล็กกว่านี้หน่อยนะฮะ มันคือตัวอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะไปก่อนดีกว่านะฮะเดี๋ยวมันจะ ลุกขึ้นมาง่ำเรา <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้อยู่ๆเลเซอร์มันก็หมุนนะฮะตอนแรกมันไม่หมุนนะทุกคนตอนแรกมันอยู่นิ่งๆนั่นน่ะมันอยู่นิ่งอยู่ซะว่ามันจะหมุนใช่ไหม มันจะหมุนตอนใกล้ถึงใช่ไหมอ้าวไม่อันนี้ไม่หมุนนะฮะแต่อันนั้นอ่ะอันเมื่อกี้มันหมุนทุกคน ใช่ไปทางไหนล่ะนี่อ้าว อ้าว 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 ไม่มีทางไปต่อทุกคน เอ๊ะ คือว่า พี่ครับ ทางไปต่ออยู่ไหนครับพี่ คือว่า คือยังไงนะ นะฮะอ๋อมันเพิ่งโหลดมันเพิ่งโหลดทุกคน <laughs> map เพิ่งโหลดทางไปต่ออู้ผมก็นึกว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมงงใหญ่เลยนะฮะผมกำลัง คิดว่า เขาทำไม่เสร็จนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของ map ทำเสร็จแล้วแต่มันไม่โหลดเฉยๆนะฮะเกิดปัญหาผิดพลาดทางเทคนิคนะฮะนิดหน่อย map ไม่โหลด <laughs> ต้องตายรอบหนึ่งก่อน map ถึงจะโหลดนะฮะยังแปลกเลยอ่ะเมื่อกี้ผมเคว้งมากเลยผมกำลังงงว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมกันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งนะฮะ อุ้ยตรงตรง ตรงตรงพร้อมหุ่นยนต์นะฮะ บอสตรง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 ซ่าเหอะ นะฮะ <laughs> ตรงตรงซ่าเหอะ อุ้ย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 ระเบิดแล้วยังคลั่งอีกนะฮะยิงปืนไปทั่วเลยเมื่อกี้ดีนะไม่โดนเรา เฮ้ยอุ้ยรถตำรวจนะฮะโปลิส แม่อุ้ยขับเองได้ด้วยเจ๋ง เจ๋งไปเลย ผมชอบจังเลยแต่รถตำรวจบังคับยากแปลกๆนะเนี่ย <laughs> สวยงามเรามีรถตำรวจเป็นของตัวเองล่ะทุกคนนะ เงียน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 โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ อะไรอะ รถตำรวจเป็นอะไรไม่รู้ทุกคนเดี๋ยวเราลงก่อนดีกว่าไหมกดลงอะไรกด Z โอเคนะฮะ นี่มีกล่องของขวัญอู้อะไรอะ อู้ เสียงเพลงอย่างดังโอ้กล่องของขวัญคือกล่องแปลงร่างทุกคนผมกลายเป็นจระเข้เครื่องบิน <laughs> เฮ้อฉันคือจระเข้นะฮะ โอ้โอ้โอ้ baby croc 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 baby croc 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 crocodile นะฮะ <laughs> เฮ้อไม่ใช่ baby shark เขาว่าเราไม่ใช่ shark เราเป็น crocodile นะฮะ baby croc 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 baby croc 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 โอ้ย มันตกอ่ะเปลี่ยนร่างกลับได้ปะ นะฮะ reset นะฮะโอ้ยตาย reset เถอะทุกคนมันกระโดดไม่ได้ <laughs> มันกระโดดไม่ขึ้นนะฮะเมื่อกี้มันน่ารักอยู่แต่มันกระโดดไม่ขึ้นนะฮะ baby croc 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 crocodile นะฮะ มันขึ้นไม่ได้ ชึบ ไปกันเลย ชึบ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 อย่างนี้ค่อยปีนง่ายหน่อยนะฮะ ค่อยยังชัวค่อยยังชัวค่อยยังชัว โอเคสวยขึ้นมาแล้ว ย่อไปกันเลยไปกันเลยนะฮะ ไปนั่งเฮลิคอปเตอร์กลับบ้านกันดีกว่านะฮะเสียดายไม่ได้แปลงร่างเป็น baby crocodile นะฮะ <laughs> เฮ้ย Flying Crocodile แล้วเมื่อกี้เราเป็น จระเข้บินได้เราน่าจะบินออกไปได้เลยเนาะนะฮะอุ้ย มีอะไรด้วยเนี่ยฉลามมีขา อ๋อมันต้องบายเหรอไม่สามารถแต่งได้เลยไม่เหมือน Baby Crocodile <laughs> นะฮะ